โซเชียลระอุกันอีกแล้วครับกับเรื่องเครื่องบิน F-16 ตอนนี้มีปัญหาและวิกฤตกันอีกแล้วนะครับ หลังมีกระแสโดนัลด์ทรัมป์นะครับอาจจะเอนเอียงเข้าข้างกัมพูชา แล้วก็ใช้มาตรการในการกดภาษี ใช้ภาษีมากดไทยนะครับ แล้วก็ ให้กลับไปเจรจาโดยตามปฏิญญาสันติภาพนะครับ ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยครับหวั่นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะใช้จำกัด เรื่องของการใช้ F-16 ของไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ซื้อขาดนะครับ แต่ว่าก็ยังงงว่าทำไมสหรัฐต้องมาห้ามปรามกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ ชาวเน็ตนะครับก็เลยยกประเด็นนะครับว่าในการปะทะครั้งก่อน F-16 เคยสร้างความเสียหายให้กับกัมพูชาอย่างหนัก จึงอาจจะเป็นเหตุให้สหรัฐนะครับเข้ามาแทรกแซงเรื่องของการใช้กำลัง ตามกฎหมายสากล ROE ไทยยังมีสิทธิ์ใช้ F-16 ได้เต็มกรอบ 4 ข้อได้แก่ 1 ครับ การป้องกันประเทศครับ 2 ครับ โจมตีเป้าหมายทางทหารนะครับ 3 ครับ ใช้อาวุธได้อย่างสัดส่วนนั่นเองครับ และก็ 4 ครับ ไม่กระทบต่อพลเรือน นี่คือตามหลักแนวของ ROE ในการใช้ปฏิญญา นี่คือการใช้ปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับ ซึ่งที่มีปัญหาและกระแส ตอนนี้กลายเป็นปัญหาเรื่องทางด้านสื่อเดือดทางออนไลน์นะครับ เรียกร้องให้ไทยเนี่ยทบทวนนะครับว่าการซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ หันไปพึ่งรัสเซียกับจีนยังดีกว่าไหม หากมีการสั่งห้ามขึ้นมาจริงๆนะครับ ด้านความมั่นคงยังยืนยันว่าไทยไม่ได้อาวุธสำรอง เพราะว่ายังมี JAS 39 Gripen จากสวีเดนอยู่นะครับ ทุกครั้งถ้าเกิดปัญหาอะไร Gripen ก็พร้อมที่จะบินโฉบไปถึงที่เป้าหมายทันทีครับ สถานการณ์นี้ครับน่าจับตาแล้วก็อาจจะสะเทือนถึงภูมิภาคและระดับมหาอำนาจในอนาคตได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับการที่ถ้าวันหนึ่งทรัมป์ประกาศห้ามไทยใช้ F-16 คอมเมนต์มาครับ